ทำทีไรก็กินหมดทุกครั้งกินได้ทุกวันไม่เคยเบื่อเลยค่ะสำหรับเมนูนี้สวัสดีค่ะพลอยพลอยใสสตอรี่นะคะวันนี้พลอยจะพาพี่ๆไปหาหน่อไม้มาทำแกงหน่อไม้แซ่บๆกินกันนะคะ หน้านี้เป็นหน้าหน่อไม้นะคะก็แกงวันเว้นวันไปเลยสิคะกินให้สะใจไปเลยค่ะเดี๋ยวหน้าแล้งจะโหยหาแล้วไม่มีให้กินเนาะวันนี้พิเศษกว่าที่เคยนะคะมีผักแว่นด้วยค่ะเมื่อวานนี้ไปตลาดมานะคะก็เลยได้ผักแว่นมาหนึ่งกำค่ะในราคายี่สิบบาทเนาะก็ไม่แพงเท่าไหร่นะคะผักแว่นกินกับแกงหน่อไม้อร่อยกลมกล่อมเข้ากันสุดๆนะคะพลอยอยากให้ทุกคนได้ลองชิมค่ะคือมันอร่อยจริงๆนะคะหน่อไม้ที่เราจะเอามาแกงวันนี้เป็นหน่อไม้อันนี้นะคะคือหาง่ายเนาะแดงๆแต่เนื้อเขาจะแข็งนิดนึงแต่ก็แกงได้นะคะอร่อยเหมือนกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกหน่อไม้อะไรนะคะก็แอบมีขนแล้วก็ระคายเคืองผิวด้วยนะเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะก็คืองอกขึ้นมาก็แดงเลยเนาะปกติหน่อไม้นี่มันก็จะเปลี่ยนไปแบบถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่ป่ายังอ่อนๆก็จะเป็นสีเขียวแล้วพอแก่ๆหน่อยก็จะเป็นสีแดงอันนี้ออกมาก็คือแดงเลยไม่รู้เขาเรียกหน่อไม้อะไรหน่อไม้มีเยอะนะคะแต่เราจะไม่เอาเยอะค่ะเอาแค่พอแกง สามสี่ หน่อก็พอค่ะจากนั้นพลอยก็จะมาปอกให้เรียบร้อยนะคะปอกยากนิดนึงนะคะหน่อไม้อันนี้คือเปลือกแข็งมากต้องใช้มีดเสาะออกมาแบบนี้นะคะขนาดยังแงะงัดขนาดนั้นยังไม่ออกมาเลยค่ะคือเปลือกแข็งจริงๆนะอันนี้ต้องยอมรับเขาเลย ปอกหน่อไม้เสร็จขอข้ามขั้นตอนมาตอนแกงเลยแล้วกันเนาะแกงหน่อไม้ทำบ่อยแล้วนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะตัดภาพมาเทน้ำใบยานางลงหม้อตามด้วยลูกโดดแล้วก็ปลาดุกค่ะวันนี้จะใส่ปลาดุกนัวๆเลยนะใส่ไปสองตัวเลยค่ะระหว่างรอปลาสุกก็มาเตรียมตำเครื่องได้เลยค่ะแกงของพลอยก็เหมือนเดิมค่ะใช้พริกกับข้าวเหนียวที่แช่น้ำจนนิ่มแบบนี้จากนั้นก็มาโขลกส่วนผสมทุกอย่างให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันค่ะอันนี้คือเป็นสูตรของพลอยเลยนะคะเป็นสูตรเฉพาะเลยต้องใส่ข้าวเบื่อนะถ้าไม่ใส่นะคะคือไม่อร่อยเลยนะในความรู้สึกพอตำละเอียดแล้วจากนั้นก็เทน้ำลงไปละลายข้าวเบื่อนะคะละลายข้าวเบื่อเสร็จหม้อเราก็เดือดแล้วนะคะจากนั้นเราก็นำข้าวเบื่อเทลงหม้อได้เลยค่ะแล้วก็มาเตรียมปรุงรสต่อได้เลยนะแต่ก่อนจะปรุงก็คนเลนิดนึงนะคะจากนั้นก็ปรุงรสต่อด้วยน้ำปลาร้านะคะแกงหน่อไม้ต้องปลาร้าสดเท่านั้นค่ะใส่ตอนไปด้วยนะจากนั้นก็ปิดฝาหม้อไว้ค่ะรอให้เนื้อปลาร้ายุ่ยนะคะจากนั้นเราก็มาเตรียม กรองแยกก้างเขาออกจากเนื้อปลานะแล้วก็บี้ๆเอาน้ำนัวๆเขาออกมานะคะก้างเขาก็เททิ้งได้เลยค่ะ ใส่ปลาร้าแล้วก็คนเลสักเล็กน้อยนะคะกันข้าวเบื่อติดหม้อเนาะจากนั้นเราก็มาเตรียมปรุงรสต่อได้เลยจ้าใส่ผงชูรสลงไปตามด้วยเกลือป่นนะคะเกลือไม่ต้องใส่เยอะนะเพราะว่าปลาร้ามีความเค็มอยู่แล้วค่ะพอข้าวเบื่อสุกตามด้วยผักขะแยงหอมๆใส่ลงไปเลยค่ะวันนี้แกงหน่อไม้แบบลาวๆเลยนะคะแบบที่บ้านเลยก็คือไม่มีอย่างอื่นเลยมีแต่หน่อไม้กับผักขะแยงผักขะแยงสุกก็ปิดแก๊สยกลงเตรียมจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะสำหรับเมนูแกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกแบบง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนอยากลองชิมก็ทำตามสูตรนี้ดูได้ค่ะขั้นตอนและวิธีทำก็ง่ายเครื่องปรุงก็ไม่เยอะวัตถุดิบก็ไม่ยุ่งยากสำหรับเมนูนี้ก็แซ่บอีหลีเด้อ